ก็มา ด้านนี้นะครับแล้วก็ mark เลย ผมก็เอา มุมนู้นนะครับ พอดีกันกับมุมนี้นะครับตรงกลางจะ ตัดยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน มันหนา อันนี้ก็ ดันให้พอดีกับ ขอบประตูเนี่ยมันจะแน่นหนานะครับมันจะแน่นหนา เนี่ยไม่ขยับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องบุญส่งสไตล์นะครับอยู่ในช่วงของ ช่างจำเป็นนะครับนะ ก็คลิปนี้ มาดู ประตูนะประตู ห้องนอนผมนะครับนะ ไม่มั่นใจว่าหลายๆท่านเจอปัญหาแบบผมหรือเปล่าเนาะก็ ประตูเขาก็จะมีช่องว่างนะครับ ช่องว่างแบบนี้นะครับ ทำให้มันมีพวกมดแมลงหรือแมลงสาบเนี่ยเข้ามาแล้วก็เวลาเราเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์มันก็ แอร์ก็จะออกไปด้านนอกเนาะ ทำให้ ห้องเรามันเย็นช้านะครับเย็นช้าเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะ ใช้วิธี ติดติดตั้งนะมาติดตั้ง ตัว กั้นนะครับกั้นประตู ด้านล่างเนี่ยนะครับไม่ให้มีช่องว่างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
ก่อนกันครับ
ตัวนี้เป็น คล้ายๆแบบ ฟองน้ำ ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ซื้อที่ห้างสรรพสินค้านะครับมีขายนะครับก็จะมา ใส่นะครับ สอดเข้ากับ ขอบประตูด้านล่างนะครับเพื่อไม่ให้มีช่องว่างเนาะ นะผมเคยใช้แบบ แบบตัวเดิมนะตัวเก่าแบบนี้นะครับ เคยใช้แบบนี้นะ ใช้แบบติดกาวนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าก็
วันนี้ใช้ได้นะครับก็
ใช้ได้จะมาใส่ตัวนี้ให้ดูนะครับ ใส่ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับว่าเขาใส่ยังไงไม่ใส่ไม่ยากนะครับอ่านตาม คู่มือเขานะใส่ไม่ยากนะเดี๋ยวอันดับแรกนะครับ อันดับแรกผมก็จะ เอ่อ ก็ต้องมีอุปกรณ์ นะครับอุปกรณ์ก็คือคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ แล้วก็ปากกาไว้ mark นะครับ ไว้ mark ตรงตำแหน่งที่ วัดแล้ว ความกว้างของของประตูตัวเท่าไหร่เราก็ต้องตัดออกตรงนี้มันยาวกว่าประตูนะครับ ยาวกว่าประตูนะครับเดี๋ยวผมแกะ แกะออกก่อนเนาะเผื่ออาจจะ พอดีก็ได้เดี๋ยวผมแกะดูก่อนนะครับอันนี้ยี่ห้อประตูนะครับ Door Seal นะครับอันนี้เขา อ่านว่า Smell อ่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะ Smell เอ อาร์ เอ็ม Smell Arm เนาะ Smell Arm เนี่ยเนี่ยครับ ยี่ห้อของเขา นะครับ ไม่มั่นใจผมอ่านถูกหรือเปล่าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะเจ้าของผลิตภัณฑ์ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเอาออกมาก่อน ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เขาก็จะบอกวิธีการใส่ไว้นะครับ ใส่แบบไหนถูกใส่แบบไหนผิดนะครับเดี๋ยวผมจะทำตามคู่มือเขาเลยเนาะ ว่าใส่แบบไหนมันมันมัน มันผิดมันถูกนะเดี๋ยวผมตัดออกก่อน ก็แกะออกมาแล้วตัวนี้เราก็ดึง เท่ากับ ประตูนี้นะครับ อ่าผมก็จะเทียบ เทียบจากขอบนี้นะครับขอบประตูด้านนี้นะครับ แล้วก็มา ด้านนี้นะครับแล้วก็ mark เลย ผมก็เอา มุมนู้นนะครับ พอดีกันกับมุมนี้นะครับแล้วผมก็ mark อย่าให้เกินนะครับถ้าเกินเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดขอบวงกบนะครับ ลบนิดเดียวไม่ได้เออ ถ้าขาดนิดเดียวนิดหน่อยได้นะครับแต่อย่าให้เกิน อ่าผมก็จะ mark นี่ mark มาอย่างนี้นะครับ นี่ mark แล้วนะครับ อ่า mark แล้วเราก็ ดัน mark เสร็จแล้วนะครับ พอเรา mark เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะดันตัวฟองน้ำ ไปอีกด้านหนึ่งนะดันออกไปก่อนเนาะ ทั้งคู่ให้พ้นจากที่เรา mark ไว้นะครับ ตรงนี้ที่เรา mark ไว้นะครับก็ดันฟองน้ำไปออกไปให้พ้นนะครับ ให้พ้นตรงที่เรา mark นะครับเสร็จแล้วเราก็ ใช้ไม้บรรทัดนะครับ ตัดใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ ตรงกลางจะ ตัดยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน มันหนา อันนี้ก็ โอเค โอเคครับตัด เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดันตัวนี้กลับมานะครับให้เสมอกับ ด้านที่เราไม่ได้ตัดเนาะ เสมอเลย นะครับ เสมอลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ มาดัดมาตัดด้านนี้นะครับ ด้านที่มันเกินออกมา ให้พอดีกับ พอดีกับ ปอกที่เขาหุ้มไว้นะครับที่เราตัดออกนะ ให้พอดีกัน ใช้คัตเตอร์ครับตัดเหมือนเดิม นี่เหมือนเดิมครับตัด โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ที่เราตัดออก อ่าทีนี้วิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ เออถ้าเราไม่ดูคู่มือนะครับเราก็คิดว่าเขาใส่แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้สอดเข้าไปอย่างนี้เลย จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับต้องต้องพลิกกลับอย่างนี้นะครับก็ต้องดูคู่มือ ให้ละเอียดเนาะ วิธีการใส่ก็เปิดประตูเข้ามานะครับ เปิดประตูเข้ามา วิธีการใส่นะครับ เน้นย้ำนะครับใส่อย่างนี้ผิดนะครับต้องใส่ลักษณะนี้ครับกด กดตรงนี้ลงอ่าตรงนี้ลงไปนะ กดลงไปให้เว้านะครับแล้วก็ แล้วก็เอาให้เข้ากับประตู แล้วก็ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไป ดันเข้าไปให้สุดประตู ปั๊บ อ่า นี่ ก็เรียบร้อยนะครับ มันก็จะแน่นหนาพอดีนะครับแต่ถ้าเราใส่ผิดนะเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูอีกทีนะครับ แต่ถ้าเราใส่ผิด ใส่ด้านนี้นะครับ เนี่ย มันจะไม่แน่นนะมันจะหลวม อันนี้คือใส่ผิดนะครับอ่า ที่ถูกต้องต้องใส่แบบนี้นะครับ กดเข้าไป ก็ดัน อ่ะดันให้พอดีกับ ขอบประตูเนี่ยมันจะแน่นหนานะครับมันจะแน่นหนา เนี่ยไม่ขยับเลย อ่ะเดี๋ยวเราลองปิดดูนะครับ อ่าโอเคพอดีครับครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ ติดตั้ง กั้นช่องว่างประตูนะครับ กั้นช่องว่างประตูด้านล่างนะครับเพื่อป้องกัน ฝุ่น แมลงนะครับหรือแอร์ ออกไปด้านนอกหรือเข้ามาด้านในนะกันแมลงเข้านะครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นครับติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งง่ายก็ทำตาม ผมบอกแล้วก็ซื้อมาก็มีคู่มือคู่มืออยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมอ่านคู่มือนะครับ ง่ายๆครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับก็โอเคครับ คลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ยังไงนะครับก็ขอฝากอขอฝากท่านผู้ชมเพื่อนๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับก็จะไม่พลาดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ ในคลิปหน้านะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อันนี้เก็บไว้นะครับเผื่อมีประโยชน์ ไป modify ใส่อย่างอื่นได้เนาะ